คุณอยากเป็นคนไทยคนแรกที่ได้เดินทางไปอวกาศกันไหมครับ ฟังดูเหมือนความฝันใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ฝันนั้นมันใกล้กว่าที่คุณคิดแล้วครับ นี่ไม่ใช่แค่รายการทีวีนะครับ แต่ว่ามันคือประตูดวงดาวของประเทศไทย เพราะว่านี่คือครั้งแรกที่เราจะมีการค้นหาคนไทยคนแรก ที่จะได้ขึ้นไปบนอวกาศจริงๆครับ เบื้องหลังคือความร่วมมือระหว่าง True Vision และก็ SERA สถาบันการบินและก็อวกาศนานาชาตินะครับ ซึ่งได้จับมือกับ Blue Origin บริษัทอวกาศของเจฟ เบซอสเจ้าของ Amazon ครับ และยานอวกาศที่จะพาคนไทยไปก็คือ New Shepard ยานอวกาศที่บินสำเร็จแล้วกว่า 34 ครั้ง และก็เคยพาคนขึ้นไปมากกว่า 75 คนนะครับ หลายคนสงสัยว่าแล้วการเดินทางไปอวกาศมันจะเป็นยังไง ผมขอบอกเลยว่าคุณจะได้นั่งในแคปซูลของ New Shepard ซึ่งใช้เวลาแค่ 11 นาที แต่ว่ามันจะเป็น 11 นาทีที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเลยครับ เพราะว่าคุณจะพุ่งผ่านเส้นคามัน ซึ่งมันสูงถึง 100 กิโลเมตรเหนือโลกนะครับ คุณจะได้สัมผัสการลอยตัวในสภาวะไร้น้ำหนักหลายนาที และคุณจะสามารถมองเห็นโลกทั้งใบ โค้งกลมสีฟ้าจากนอกบรรยากาศของโลกครับ มาถึงตรงนี้ผมต้องถามคุณกันแล้วครับว่ามีอะไรจะยิ่งใหญ่กว่านี้ครับ ข่าวดีก็คือโครงการนี้เขาเปิดกว้างสำหรับทุกคนนะครับ ขอเพียงคุณมีสัญชาติไทย มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และก็ไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อน และก็ไม่เคยถูกปฏิเสธวีซ่าเข้าอเมริกาเลยครับ ซึ่งมันแค่นั้นเองครับ ไม่ต้องจบวิศวะ ไม่ต้องเป็นหมอ ไม่ต้องรวย ขอแค่คุณกล้าแล้วก็อยากสร้างประวัติศาสตร์ครับ วิธีสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ก็ง่ายมากๆครับ ดาวน์โหลดแอป Telegram แล้วก็ค้นหา SERA Mission Control จากนั้นก็กดสมัครเป็นนักบินอวกาศพร้อมกับกรอกข้อมูล จากนั้นคุณก็จะได้บัตรประจำตัว SERA ครับ หลังจากนั้นคุณก็เริ่มเก็บแต้ม Stardust กันได้เลยครับ แล้วใครกันบ้างล่ะครับที่จะได้ไปอวกาศ มันไม่ใช่แค่การจับฉลากนะครับ แต่ว่ามันคือการแข่งขันสุดเข้มข้นเลยครับ เพราะว่าคุณจะต้องสะสม Stardust จากการทำภารกิจนะครับ ต้องมีการแชร์คลิป แชร์แคมเปญบนโซเชียล ยิ่งมีคนดูเยอะคะแนนก็ยิ่งพุ่งครับ หรือว่าคุณจะชวนเพื่อนมาสมัครก็ได้ คุณก็จะได้แต้มเพิ่มอีกนะครับ ใครเก่ง ใครมีเสน่ห์ ใครที่สามารถสร้างกระแสได้ คนคนนั้นก็มีโอกาสขึ้นกระดานผู้นำครับ และในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ ใครที่ติดท็อป100เท่านั้นถึงจะได้ไปต่อนะครับ จากนั้นจะเหลือเพียงแค่ 12 คนสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ที่จะได้เข้าสู่รายการ Race to Space Thailand ศึกพิชิตอวกาศ นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดานะครับ แต่ว่ามันคือเรียลิตี้โชว์ 8 ตอนเต็ม ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 12 คนจะต้องเผชิญภารกิจสุดโหด ทางด้านร่างกาย จิตใจ และก็การเรียนรู้ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าใครคู่ควรที่สุดที่จะเป็นนักบินอวกาศตัวจริงครับ ทุกตอนคุณสามารถมีส่วนร่วมได้ เพราะว่าคะแนนโหวตจากคนดูมีผลต่อการแข่งขันนะครับ เรียกว่าทั้งประเทศจะได้ช่วยกันเลือกฮีโร่ของเราครับ เริ่มอวกาศตอนแรกวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ทาง True Vision